ปลาปูกุ้งหอย อีกเต่าจระเข้ เป็นสัตว์ทะเล น้ำจืดก็มี เสือเก้งกวางลิง ค่างบ้างชะนี แมวหมาหมี ล้วนเป็นสัตว์บกเอ่ย ปลาปูกุ้งหอย อีกเต่าจระเข้ เป็นสัตว์น้ำทะเล น้ำจืดก็มี เสือเก้งกวางลิง ค่างบ้างชะนี แมวหมาหมี ล้วนเป็นสัตว์บกเอ่ย สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆนะคะสำหรับคลิปวิชา เตรียมความพร้อมวันนี้ ครูสาวจะมาสอนเกี่ยวกับ สัตว์บกและสัตว์น้ำ แล้วก็สัตว์ปีก เด็กๆจ๋าสัตว์บกเด็กๆรู้จักสัตว์ชนิดไหนบ้างคะเด็กๆ บางคนตอบมาแล้วบางคนบอกว่าช้าง บางคนม้า เดี๋ยวครูสาวจะยกตัวอย่างให้เด็กๆฟังนะคะ สัตว์บกที่เรารู้จักทั่วไปครูสาวยกตัวอย่างนะคะเช่น ช้าง ม้า วัว ควาย เสือ สุนัข ลิง หนูอันนี้ครูสาวยกตัวอย่างนะคะเด็กๆต่อไปส่วนสัตว์น้ำ เช่น กุ้ง หอย ปู ปลา ต่อไปสัตว์ปีก สัตว์ปีกก็เช่น นก ไก่ เป็ด นกฮูก อันนี้ก็คือเกี่ยวกับเรื่องสัตว์มีอะไรบ้างคะเมื่อกี้ครูสาวสอนไป สัตว์บก สัตว์น้ำ และสัตว์ปีกอีกครั้งนะคะ สัตว์บกก็คือมันจะอาศัยอยู่บนบก ส่วนสัตว์น้ำก็อาศัยอยู่ในน้ำ สัตว์ปีกบางชนิดมันก็อยู่บนต้นไม้เช่นนกฮูก ส่วนนกเป็ดไก่ก็อยู่บน บก อันนี้ก็คือ คลิปวิชาเตรียมความพร้อมที่ครูสาวสอนอันนี้ เดี๋ยวเด็กๆพูดตามบทความที่ครูสาวพูดไปเมื่อกี้ ตอนต้นคลิปนะคะ ปลา ปู กุ้ง หอย อีกเต่าจระเข้ เป็นสัตว์น้ำทะเล น้ำจืดก็มี เสือ เก้ง กวาง ลิง ค่าง บ้างชะนี แมว หมา หมี ล้วนเป็นสัตว์บกเอ่ยสำหรับคลิปวิชาเตรียมความพร้อมวันนี้ ครูสาวก็สอนไปกี่เรื่องคะเด็กๆ เรื่องสัตว์บก สัตว์น้ำ สัตว์ปีก เด็กๆจำได้ไหมคะที่ครูสาวสอนไปเมื่อกี้ สัตว์บกมีอะไรบ้างคะเมื่อกี้ครูสาวสอนไป ช้าง ม้า วัว ควาย สุนัข ลิง หนู ส่วนสัตว์น้ำก็มีอะไรคะ กุ้ง หอย ปู ปลา สัตว์ปีก มีอะไรคะเมื่อกี้ นก ไก่ เป็ด แล้วก็นกฮูก สำหรับการบ้านวันนี้ให้เด็กๆไปหยิบหนังสือเตรียมความพร้อม เล่มเดิมของเรานะคะ ครูสาวสั่งการบ้านวันนี้สองหน้า หน้าที่ สิบสอง สิบสาม ย้ำนะคะ หน้าที่ สิบสองและสิบสาม สำหรับคลิปวิชาเตรียมความพร้อมวันนี้ครูสาวก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ